สวัสดีค่ะครูพี่อ้อยนะคะ คลิปนี้มีสิ่งดีจะมาบอกให้กับพวกเราทุกๆคนเลยนะคะ ใครก็ตามที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเกี่ยวเรื่องการขายต่างๆนะคะสามการปรับที่ทำให้เรายอดปังได้ในยุคนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะ ปรับใจให้ขยันกระตือรือร้นมุ่งมั่น active นะคะ มากกว่าเดิมที่เคยเป็นเรียกว่าพิชิตโควิด พิชิตยอดขายพิชิตความสำเร็จเลยอ่ะต้องชนะใจตัวเองในการปรับก่อนเลยสองเลยนะคะ ปรับกลยุทธ์นะคะ ในการเก็บรักษาลูกค้าการติดตามลูกค้าการสร้างลูกค้าใหม่ๆ ต้องมีการปรับนะคะสามเลยค่ะ ปรับเรื่องอะไรโปรโมชั่นเลยค่ะ จัดโปรโมชั่นเร้าใจหน่อยให้กับคุณลูกค้าของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เขารู้สึกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆเลยที่มาซื้อสินค้าแล้วก็บริการที่เรานะคะ ที่สำคัญ add up ไปหน่อยนะคะ ก็คือเกี่ยวเรื่องการ service ค่ะ ถูกต้องเลย มีบริการที่ประทับใจทำให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มจังเลยที่มาซื้อสินค้าแล้วก็มาใช้บริการที่เรา นี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่ครูพี่อ้อยจะฝากไว้ให้กับ เอฟ ซี ของครูพี่อ้อยทุกๆคนเลยนะคะ ใครก็ตามอยากได้เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการสร้างธุรกิจแล้วกันเนาะแล้วก็ในการทำยอดนะคะ ให้กับธุรกิจของเราให้เติบโต หรือใครที่เป็นเซลล์อยากได้ค่าคอมเยอะๆ มีรายได้เยอะๆ ก็มาติดตามครูพี่อ้อยได้เลยนะคะ ก็พร้อมที่จะแบ่งปันนะคะ เรียกว่ากลยุทธ์ต่างๆ ในการไปสร้างยอดสร้างความสำเร็จอย่าลืมนะคะกำลังใจถ้าไม่ได้จากใครหัวใจต้องสร้างเอง กลยุทธ์การขายนะคะ การเก็บรักษาลูกค้า การสร้างยอดนะคะ เราเท่านั้นต้องลงมือทำเองนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ